หยุดยกมือขึ้น
อะไรอีก ไอ้ไม่รักปลา เมียบอกให้มาหาปลาค้อนไอก็เลยมา ไอมาจากดูไบ ไอ้สวัสดี ทีนี้ฉันเป็นแขกมาจากดูไบ มาจากดูไบมาได้เมียอยู่เมืองไทย พอได้เมียอยู่เมืองไทยแล้ววันนี้ เมียให้ไปหาปลาคอน ให้ไปหาปลาคอน เมียก็ไม่รู้ยังไง ปลาคอนมันเป็นยังไงไอ้ก็ไม่รู้ วันนี้ไอจะไปหาปลาคอนไม่รู้จะได้ไหม ไปลองดูกัน ไปอีกปลาคอนนี่ก็ไม่เห็น โอ้ยการจะหาปลามันต้องมีอุปกรณ์ นี่ เขาเรียกแห่ มีคลองน้ำ จะทำให้มันลำบาก เราต้องมีอุปกรณ์พร้อม ปลาจะไปหากับบังดู คน ปลาคอนมันอยู่ตรงไหน ให้จับเอาบอให้งมเอาบอนี่บอ โอ้ ไม่ได้หรอกแบบนี้ ลำบากชีวิตมันลำบาก พอพอแบบนี้ไปไม่เอาแล้วลำบาก แล้วนี่ข้องหน้าข้องหลังอยู่นี่ โอ้ย อะไรไอ้งมเอาก็ได้ ได้กี่ตัวแล้วนี่ โอ้ ได้ศูนย์ตัวยังไม่ได้เลย ไอ้งมเอาก็ได้ มันเอายากใช่ไหมปลาค่อนนี่ฮะ ไอ้งมเอาก็ได้ งมเอางมเอา
ฮะใครโทรมาวะ วอหนึ่งเรียกวอสอง มีคนมาลักปลาค่อนเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวไป วอหนึ่งเรียกวอสอง เดี๋ยวรีบไป หยุดยกมือขึ้น
อะไรอีก
ได้ครับลักปลาคอน
อะไรอีก ไอ้แม่รักปลาเมียบอกให้มาหาปลาค้อนไอก็เลยมา ไอ้มาจากดูไบ
เขาจ้างมา
ไปโรงพักบ่
ไปโรงพักเดี๋ยวนี้
โอเคไปก็ไป ไอ้ไม่รักปลาค้อนนะ เมียให้มาหาปลาค้อนไอก็เลยมา อืมเอาเอาเอาไปโรงพักบ่
เออ
ไอ้มาไม่ขโมยปลานะไอ้มาหาปลาเมียให้มาหาปลาไอ้มาจากดูไบ
ไปโรงพักเดี๋ยวนี้
โอ้ไปก็ไปทางนั้น ไป โดนจับแล้ว อะไรนี่ เจ้าเป็นตำรวจบ่
ให้เป็นตำรวจนะสิ
นี่เหรอตำรวจ
ครับ
เอาแล้วมีพกปืนกี่กระบอกนี่
สองกระบอก
ทำไมต้องพกมาเยอะ
โจรมันเยอะ
จนมันเยอะเหรอ
เออ
จะไปจับใครนี่
จับเจ้าไว้เนี่ย
เอาพ่อ จะมาจับค่อยเขามาจากดูไบนะมาจับค่อยได้ยังไง
ก็ใช่จับปลาคอน่ะ
เจอปะคน โอเคโอเคเอาละไอ้คนคนสิหัว